มา วันนี้จะทดสอบสูตรรี7 โมงดูดิ จะมาหรือเปล่า ตอนนี้เปิดออนอยู่ประมาณ3ไม่ดี แต่ได้เห็นแค่จอเดียวแหละ45 วิ ดูดิ <laughs> ใช้ได้หรือใช้ไม่ได้แล้วจะได้ไม่ต้องเลิกตั้งนาฬิกาปลุกนะ เฮ้ยแต่ก่อน มันจะ7 โมงมันได้อยู่นะ มันพอออกมาบ้างอยู่นะตอนรีก่อนจะ7 โมง20 วิท้าย เสียบ9 8 7 6 5 4 3 2 1 ตื้อดืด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 ว่าไงใช้ได้หรือเปล่าสูตรนี้ อ้าว อ้าวโอ้ยอะไรโอ้โหเลขไหล <laughs> คิดโอ้ คิดได้คนเยอะเลย โอ้ได้ไหม โอ้โหโคตรแรงเลย มือถือ จอมือถือมาเม็ดหนึ่ง จอที่เราไลฟ์เอ้ยจอที่เราอัดคลิปก็มาเม็ดหนึ่ง ส่วนจอข้างจอข้างไม่มา สรุปยังไงดีวะเนี่ย ใช้ได้หรือใช้ไม่ได้วะ <laughs> อยู่ที่วิจารณญาณแต่ละคนเลยแล้วกันนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาลองอีกทีแล้วกันนะ ถ้าพรุ่งนี้ไม่ได้ก็คือน่าจะไม่ได้ล่ะ เพราะมันอีกจองไม่มาไงแสดงว่า มันก็ แปลกๆอยู่นะ มันน่าจะใช้ไม่ได้แล้วปะวะ ไม่รู้เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเทสให้อีกทีแล้วกัน ถ้ามันไม่ตรงกับเวลานอนนะ